สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ
มึง
มื้อนี้มีเมนูครับ ใส่
มีแต่บักมันๆเลย
นี่ครับพี่น้องครับ หนูนาครับ สดๆร้อนๆนี่ไปเอียกันไปเดี๋ยว นี่สุดยอดมาก นี่ครับ นี่ครับย่างหนูนาครับพี่น้องครับวันนี้ครับ บรรยากาศหนาวๆครับ ทางร้อยเอ็ดครับ อีสานบ้านเฮาครับ ย่างหนูนาครับบรรยากาศแบบ ลมบีวีจักหน่อยครับ ครับ ดังไฟผิงจักหน่อยครับ กับย่างหนูครับพี่น้องครับย่างหนู ฮ้อนๆครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมีแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องอยู่ต่างประเทศครับ คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ ดังไฟย่างหนูย่างไก่ย่างโอ้ย นี่นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับพี่น้องครับมาครับมามื้อนี้ครับมีเมนูย่างหนูนาครับ หนูนาไปเตะมาจากรถเกี่ยวนะครับ ไล่เหยียบไล่ยำนำรถเกี่ยวครับ <laughs> เอาเกี่ยวเข้าไปหา ไล่จับเอาครับ นี่ครับ มักดีๆเนาะเดี๋ยวเนาะไป
มื้อนั้นยามมื้อเช้าคักอีหลี
แม่นบ่
แต่กินร้อนๆเลย
แม่น
ตอนออกจากกองไฟใหม่
มันสิแซ่บเด้
แม่นครับ
กับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะอันบ่
แม่น ได้การเลย
เอา ใส่อิหยังอีกบ่นี่ใส่อันตะไคร้บ่บ่ใส่เนาะ
บ่ใส่ก็ได้เด้อข้อยมักย่างแบบนี้เลย ส่ำนี้แหละข้อย
นี่ครับพี่น้องครับโอ้หนูนาครับ สดๆร้อนๆ นั่นครับเด้อครับกินย่างหนูนำกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไฟเป็นทันก่อนครับ
นี่นี่นะเอา เอาถ่านใส่ไปนี่
บ่ทันได้ใส่เลย
ใส่กันบ่
บ่ทันได้เป็นถ่าน
นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยครับ
รอเป็นถ่านก่อน
บรรยากาศบ้านๆครับ เอารูปหน้าปกจักบาทนะ นี่ครับ อ้าว บัดนี้ เริ่มแล้ว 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 นี่ครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ บรรยากาศย่างหนูนาครับ นี่ หนูนาเฮา นี่ครับ แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย หนูนา สดๆ ร้อนๆ ครับ โอ้ย ครับบรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศโต้ลมหนาวครับพี่น้องครับ ย่างหนูนาครับ กินแลง โอ้ย ลมวอยๆ ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลครับ โอ้ย คิดฮอดบ้านบ่ครับพี่น้องครับ คิดฮอดบ้านกันบ่ ต่างประเทศนอกประเทศ โอ้ย นี่ครับบรรยากาศหน้าหนาวครับ ผิงไฟครับพี่น้องครับ ย่างหนู ย่างหมู ย่าง โอ้ ย่างงัว ย่างอิหยังไป เอา กับกินเนื้อย่างครับ เนื้อย่างก็ได้ บรรยากาศด้วยกันครับ เนื้อย่างหอมๆ ไป นี่ครับ พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลครับ ต่างประเทศนอกประเทศ เอา อยู่ไทยอยู่ลาว ฝั่งซ้ายฝั่งขวา นี่ครับ บรรยากาศ ย่างหนูนาสดๆ ครับ เพิ่งได้มาครับ พี่น้องกินเป็นบ่ครับ พี่น้องครับ กินเป็นบ่ครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้องเอ้ย ที่คนบ่กินหนูกิน ลางเทื่อก็ลงคลิปปลาไหลไป ลางคนก็บ่กินบ่หยัง ขออนุญาตครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่
ส่ำนี้แหละครับ พอย่างดีๆ ก็ว่า
แม่นแม่นแม่น โอ้ย นี่ครับ นะครับ มันคืออาหารของเราครับพี่น้องครับ ธรรมชาติ นะพี่น้องครับ นี่ครับ ย่างแล้วครับพี่น้องครับ หนูนาครับ สดๆ ร้อนๆ ครับ พี่น้องครับ โอ้ย กับบรรยากาศ โต้ลมหนาวครับพี่น้องครับ พุ้นนะ โอ้ย กวดเบียร์กวดเหล้าข้างหลัง แก้หนาวครับพี่น้องครับ ธรรมดาแหละครับ มันหนาว แก้หนาวจักหน่อย กับย่างหนู ย่างหมู ย่างงัวไป ครับพี่น้อง พี่น้องฝั่งซ้ายฝั่งขวา ต่างประเทศนอกประเทศครับ ครับ กินย่างหนูนานำกันครับพี่น้องครับ โอ้ย ครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม สวยงามครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้องครับ มากินย่างหนูนาด้วยกันครับ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องพาขวัญครับ ครับ
มันต้อง
นี่ครับ โอ้ย แหลมปิ่นนะ
แต่ว่าเรื่องมันเนี่ยมันคักอะ
โอ้ย มันหยดๆ ครับพี่น้องครับ
เพีย
ปาด
มันคักอีหลี
โอ้ย ครับ ตาแซ่บแฮง นี่ครับ มาครับ มาครับ ย่างหนูนาครับ